5 ประโยคเยอรมันสำหรับคนทำงานออฟฟิศนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะโย coachrapat นะคะรพัฒนามนมงคลนะคะ แบบที่บอกไปตรงต้นคลิปนะคะ 5 ประโยคเยอรมันสำหรับคนทำงานออฟฟิศนะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ใครยังไม่กด subscribe นะคะ YouTube Channel ช่อง coachrapat นะคะ Actual Studio อย่าลืมกดด้วยนะคะ ถ้าใครดูใน Facebook นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจภาษาเยอรมันมันสนุกด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ 5 ประโยคนี้ค่ะ ใครทำงานออฟฟิศเนี่ยน่าจะได้ใช้แน่นอนนะคะเผื่อจะมีบางประโยคที่บางคนอาจจะนึกไม่ออกนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยเรียนก็มาได้ความรู้ไปด้วยกันนะคะ เริ่มจากประโยคแรกเลยนะคะ ประโยคที่ 1 ค่ะ Ich นะคะ beantworte E-Mails นะคะ Ich beantworte E-Mail นะคะ สาวออฟฟิศนะคะ คนทำงานออฟฟิศก็ต้องตอบอีเมลนะคะ Ich beantworte E-Mail นะคะ ฉันตอบอีเมลนะคะ อันที่สองค่ะ เราก็ต้องโทรไปหาลูกค้าใช่ไหมคะ เราโทรหาลูกค้านะคะ เราพูดยังไงนะคะ Ich rufe Kunden an Ich rufe Kunden an นะคะ ฉันโทรหาลูกค้านะคะ Ich rufe Kunden an ฉันโทรหาลูกค้านะคะ เรามาต่อประโยคที่ 3 นะคะ หลายๆ คนทำสิ่งนี้บ่อยเลยนะคะ บางบริษัทเนี่ยแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะ Ich habe eine Besprechung Ich habe eine Besprechung นะคะ ก็จะแปลว่าฉันนะคะ มีประชุมนะคะ Ich habe eine Besprechung ฉันมีประชุมนะคะ ต่อมาค่ะ อันที่ 4 นะคะ Ich unterschreibe Dokumente Ich unterschreibe Dokumente อันที่ 4 เนี่ยนะคะ แปลว่าฉันเซ็นนะคะ พวกเซ็นพวกเอกสารนะคะ และก็ต่อมาอันที่ 5 นะคะทุกคน อันที่ 5 นะคะ Ich habe die Präsentation vorbereitet Ich habe die Präsentation vorbereitet นะคะ ก็จะแปลว่าฉันนะคะเตรียมการนำเสนอนะคะจัดเตรียมการนำเสนองานนะคะ เอาล่ะ 5 ประโยคนี้นะคะ สั้นๆ ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ โค้ชพยายามนำภาษาเยอรมันที่มันใช้ได้จริงนะคะ ทุกคนเอาไปสื่อสารได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ